ก้องซดพชร์มู
ผงค่ะมานี้ค่ะ
อ่า
อันนี้เป็นของดิฉันเองกับของคุณชุตภาจันทเขตนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นผู้กำกับเรื่องหมอหลวงเองนะคะ เราก็เลยทำแล้ว อันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ชื่อในนามของครัวหมอหลวงค่ะ
อ่า
อันนี้นะคะเป็นชื่อพริกกับเกลือแต่คุณผู้ชมค่ะ
เออ
ไม่ใช่พริกรอริงนะรอเรือนะคะพริกนี่คือพริกไปพริกมานะคะ
ค่ะ
มันคืออย่างนี้น้องก๊อฟแก๊ป
ค่ะ
มันเป็นของโบราณซึ่งสมัยก่อนเนี่ยนะคนเก็บไว้ในบ้านกินกับข้าวเปล่า กินกับขนมปังในไร่เวลาเขาสมัยก่อนเขากินข้าวเปล่า เวลาที่ไม่มีอะไรทานที่บ้านนะคะเขาเนี่ยนะทำจากอะไรคุณไหมคะเขามะพร้าวเนี่ยนะคะ
ค่ะ
มาคั่วคั่วเสร็จปุ๊บเอาวางไว้ เอางาขาวมาคั่วคั่วแล้ววางไว้ เสร็จแล้วนะคะคุณก็เอามาคั่วรวมกัน แล้วก็ใส่น้ำตาลโตนดนะคะแล้วก็ใส่ดอกเกลือมีแค่4อย่าง
ค่ะ
อร่อยกลมกล่อมที่สำคัญสุดเลยนะคะ ช่วยสุขภาพเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ
อืม
พริกกับเกลือนี้นะคะ อย่างมะพร้าวเนี่ยช่วยเรื่องผิวพรรณ
ค่ะ
กระดูกนะคะ แล้วก็ดีท็อกด้วย
โอ้โฮ
และเรื่องงาก็ช่วยหลายๆอย่างมาก คุณก็ไปลองกินดู
คล้ายๆเหมือนเป็นแบบตำรับโบราณเลยนะคะเนี่ย
วิธีกินง่ายมากเลยก๊อฟแก๊ป คุณก็เปิดกินดู คุณลองกินนะกินกับแตงโมก็ได้ค่ะลองกินแตงโม
ค่ะ
จิ้มนะคะอย่าช้าค่ะเวลาเหลือน้อยค่ะคุณอย่ามาประดิษฐ์ประดอยค่ะ
ได้ค่ะ นี่ค่ะจิ้มกับแตงโมเลยนะคะ
อร่อยไหมคะกินเร็วค่ะไม่ต้องให้เขาดูเยอะค่ะ
อื้อฮือ
ข้าวเปล่าค่ะ
หอมมะพร้าวมากพี่ก้อง
อ้าวก็หอมสิคะคุณ
มันออกมันๆมากเลยอะ
มันมากค่ะอันนี้นะคะให้กินกับนะคะข้าวเปล่าลองกินข้าวเปล่าดู
อ่ะพี่ก้องลองดู
ข้าวเปล่าให้คุณลองค่ะเพราะฉันกินบ่อยค่ะคุณลอง
อ่ะค่ะได้ค่ะ อันนี้ทานได้กับทั้งของคาวของหวานเลยเหรอพี่ก้อง
ได้หมดคุณลองกินดูแต่ของข้าวของกินกับข้าวเปล่าจะอร่อยมากหรือที่ฉันทำให้คุณกินนี่มา
อ๋อ
ขนมปังก็เลิศ
ค่ะ อืม
ลองดู
อุ๊ยกินกับข้าวเปล่าอร่อยมาก
อร่อยไหมล่ะ
อืม
มีก็บอกก่อนนะคะโทรได้เลยนะคะที่หมายเลข 095-624-4662 นะคะปกติกระปุกหนึ่งเนี่ย139 129 วันนี้พิเศษสุดค่ะ
ค่ะ
99 บาท
ถูกมาก
99 บาทค่ะ สแกน QR code หรือเบอร์โทรศัพท์ 095 62 รู้แล้วเหลือ2นาที 642 624 4662 กูเลยพูดเบอร์ผิดเลย 095 624 4662 นะคะ กินขนมปังอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อร่อยใช่ไหมคะที่ฉันไม่ได้ตอแหล
กับเมี่ยงคำก็น่าสนใจมากพี่ก้อง
อะไรคะ
กับเมี่ยงคำเห็นเขาว่าเข้ากันได้ดีเลย
นี่ค่ะให้กินกับใบชะพูนะคะ ไม่อร่อยให้เหยียบหน้าก้องปิยะค่ะ
ค่ะ
อ่ะห่อเหมือนเมี่ยงคำแล้วคุณลองกินดู การันตีความอร่อย โทรที่เบอร์ 095 624 4662 ปกติกระปุกหนึ่ง129 บาทคุณกินก่อน
อืม
อร่อยไหมคะ
อืม
อ่ะข้าวเหนียวมูลลองกินข้าวเหนียวมูลอร่อยไหมคะ
อร่อยพี่ก้อง
คุณจ้อยว่าไงคะอ่ะข้าวเหนียวมูลข้าวเหนียวมูลลองกินข้าวเหนียวมูลดู โทรที่เบอร์ 095 624 4662 ปกติกระปุกหนึ่ง129 บาท หรือ 139 จะไม่ได้แน่ๆแต่โปรโมชั่นพิเศษวันนี้เหลือ
ค่ะ
99 บาท
อืม
สแกน QR code หรือโทรที่ 095 624 4662 นะคะ หรือ LINE @kruamorluang ค่ะ
อืมทานกับไอติมก็ได้นี่ครับพี่ก้อง
ได้สิคะไอศกรีมวานิลาไอศกรีมกะทิได้หมดเลยค่ะ
หลากหลายเลย คือพูดง่ายๆว่าอันนี้เป็นตำรับโบราณตั้งแต่สมัยก่อน
โบราณบอกว่าก่อนแล้วคนที่กินเป็นvegetarian ก็กินได้นะคะ ขนมมูหน่อยไหม
อร่อย
ขนมปังเป็นยังไงบ้าง
มี ขนมปังอร่อยมากแต่กินกับข้าวสวยอร่อยอร่อยจริงๆพี่ก้อง
จริงๆอ่ะมึงตอแหลเหรอ
มันจะออกความแบบว่าหอมเลยนะคะ พูดจริงๆ
อร่อยทุกอย่างเลย
<laughs> มันมีความเป็นแบบมะพร้าวนัวๆค่ะแล้วก็มันๆเลยในปาก
ถูกอร่อยมากๆเลยนะคะ
รสชาติไม่โดดด้วย
แล้วกินกับใบเมี่ยงคำอร่อยไหมอ่ะกินอีกทีหนึ่ง
กินแล้วใบไม่คำ
โทรได้เลยนะคะ 095624 นะคะ 4662 นะคะอ่ะคุณกินกับใบชะพูอร่อย
หรือว่า add ไลน์ไปก็ได้นะคะคุณผู้ชมขาที่ at นะคะ kruamorluang ค่ะทั้ง Facebook แล้วก็ IG ด้วย
ดูข้างหน้าค่ะดูข้างหน้าอย่าไปฟังมันพูดมันผิดแล้วก็สแกน
ได้ค่ะ
QR code เอานะคะ
ค่ะ
ปกติกระปุกนึงเนี่ย100 กว่าบาท129นะคะหรือ139จำไม่ได้นะแต่วันนี้พิเศษสุดในรายการของเรานะคะก้องซดพชร์มูเหลือ99
ค่ะ
บาทนะคะขออนุญาตไม่รวมค่าจัดส่งนะคะ
อร่อยอร่อยค่ะ
ถ้ารวมไปเรียนก็เจ๊งอะค่ะ
อร่อย
99 บาทนะคะกี่กระปุกก็ได้เลยนะคะวันนี้มีแค่100กระปุกค่ะเพราะว่าทำสดค่ะ
อืม
มือต่อมือคั่วเองมีแค่100กระปุกเท่านั้นเองวันนี้โทรที่เบอร์ 095 64624 624 4662 095 624 4662 ค่ะหรืออะไรแอดได้เลยนะคะ
อ่า อ่า
99 บาทมีแค่100กระปุกค่ะ
ค่ะอันนี้ดีมากเลยแสดงว่าในครัวหมอหลวงในวันหลังก็จะแตกลายมีตัวอื่น
เดี๋ยวมีอีกค่ะเดี๋ยวมีหลายอย่างค่ะ
ก้องซดพชร์มู